ทาง YouTube สวัสดีลูกค้าทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2565 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นรถไถนาเดินตามรุ่นกระทิงแดง KS 72 นะคะ นี่นะคะ เป็นกระทิงแดง KS 72 3 เกียร์นะคะ สภาพสวยตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลายทางนะคะอำเภอบ้านด่านลานหอยนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ รอรับได้เลยนะคะ อันนี้จะส่งแต่เมื่อเช้านะคะแม่ค้าเพิ่งลงคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หรือว่าหน้าเพจ Facebook ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ลูกค้าสามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแทรกเตอร์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรุ่นกระทิงแดง KS 72 นะคะ นี่นะคะ 3 เกียร์นะคะ พร้อมกับล้อยางนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ ไม่มีโกงทั้งนั้นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถาม 0946022291 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ